สวัสดีครับ FC ครับผม ก็อยู่กับช่องลำนำอีสานคือเก่าแล้วครับ มื้อนี้ก็มาถึงครอบครัวมายามเบ็ดกบ น้องภูนั่งลงลูก ให้เห็น ให้เขาเห็น แนมกล้อง นี่ครับ
ยังบ่หลายครับ เอฟซี ก็จะได้ตัวหนึ่งครับ
<laughs> นี่มากับน้องภูครับ แล้วก็สาวหน่อยเป็นผู้ถ่ายกล้องให้ครับ เดี๋ยวมาจับเอาเลยครับ เดี๋ยวมันสิหลุด
ตัวเฒ่าเหมือนเดิมเด้อครับ เอฟซี
ตัวงามครับ กบ เบิ่ง เอฟซี เหลืองห้อย กบผู้กบแมวนี่ สุดยอดเลย
เอฟซีช่วยบอกนี่ด้วยครับ ว่าตัว เฮ้ย ว่าตัวแม่หรือตัวผู้นะครับ ผมเดาว่าน่าจะเป็นตัวผู้นะ
ล้างน้ำจักหน่อยน้องภู ใส่หม่องเก่ามื้อวานแล้วครับ แล้วก็ใส่ มื้อวานใส่ 15 หลัง มื้อนี้ใส่ 37 หลัง สิเป็นจั่งใดบุ เอฟซี มาลุ้นกัน นี่คือตัวแรกครับ ตัวแรก
ใส่แล้ว แล้วก็ได้อึ่งกับเขียดมานำ เอฟซี
ตัวแรก
สาวหน่อยเป็นคนจับครับ
เปิดลูก เปิดตัวนั้นไว้ แกะออกก่อน แกะเชือก แกะเชือก
ไหน
อันนี้เชือกเขามัด โอ้ เหลืองงามอีหลีเว้ยกบตัวนี้ โอ้
อ้าว นี่น้องภูจะเปิด
กบป่ามันจังซี่ล่ะ เอฟซี มันโตบ่ใหญ่คือกบเลี้ยงปานใดดอกครับ แต่ว่ามันหักแก่แล้วตัวนี้ หักขายากครับ สุดยอดเลย ประทับใจเลย ขอหยัง ขอลิ้น เอาน้องภู
ไปเลย
มัดลูก เฮ้ยลูก ดึงเชือก ดึงเชือก เขย่า ให้อึ่งมันลงไปนำ เขย่า เด้อ
เป็นตัวแรกครับ เอฟซี
มื้อเช้าก็หมานบักเฒ่าใหญ่อยู่นี่ล่ะ เอฟซี ที่ผมลงคลิปไปนะครับ
ตอนนี้
<coughs> เฒ่าใหญ่
ผมยังว่าดูเลย
เฒ่า เป็นไง
ก็ไม่น้อยที่ซื้อได้ไหม มันกัดกับกระตุก กัดมากเลยช่วงนี้
นี่ครับ เอฟซี เป็นขี้กระเดียนใหญ่ครับ ตัวมันยาวครับ ตัดเคิ่ง เพราะว่าเบ็ดยังยามบ่ทันเบิด เดี๋ยวสิบ่มีเหยื่อใส่
ของพูนก็มี มาคือกัน หน้าเขาน้องพู
ที่เด็ดเลยว่าไม้นี่
น้องแสบ
โดดตามตาม <coughs> พูดเถอะบอกกล้องจะบ่เห็นลูก วิธีเสียบขี้ไก่เดือน
อุ้ย หวนบ่จะบัง
เสียบแล้ว เอฟซี เฮากะใส่เขาดิ้นหอยไปนะครับ
ลื่น
กะเดี๋ยวจังใดติดตามกันต่อครับ เอฟซี ขันหมานครับ กะหมานนี่แล้วครับ เอฟซี อยู่ข้างในครับ มาลุ้นกันว่าไซส์มันใหญ่บ่ เป็นกบไซส์ใดครับ ไซส์พอป่นบ่ โอ้ ห่วงเขาใหญ่ท่าน นี่ครับ เอฟซี งามๆ ครับ ใส่ได้ครับตัวนี้ งามอยู่ ถือว่าบ่ใหญ่แฮงกะโอเคครับ งาม นี่ครับ เบ็ดเขาปักขึ้นจังซี่นี่ บ่มีหลุดครับ ดิ้นฮอดเช้าก็บ่หลุดนี่ นี่ปักขึ้นจังซี่ สุดยอดเลย หักขามันครับ
ไปให้น้องปู ปล่อยให้หมีภูโดนยุงกัดอีกแหละ
แล้วพ่อบอกว่าอย่ามาเนาะ ใส่ส้งขาสั้นมายามเบ็ดเนาะ
น้องบูมันค่อยเขียวปื้อ
ก็ถือว่าใส่ได้ครับ เอฟซี ตัวที่สองของค่ำคืนนี้ในการยามเบ็ดครับนี่ กบเบ็ด สุดยอดเลย เอาน้องภู
ว่าตอนเท้าน้องผู้ชาบ อุ้ย อึ้ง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 
เขย่ามันลูก
ฮะ ยางจะขึ้น
เออ หมานหมาน
น้องผู้ขอแทน เดี๋ยวเธอมาดี พบกันแน่สิ เดี๋ยวจะให้ดู
ก็โอเคครับ เดี๋ยวผมสิพาไปยามจุดใหม่ เอฟซี เดี๋ยวผมใส่เหยื่อเบ็ดก่อน ก็โอเคครับ เอฟซี ครับ หลังจากไปยามกบครับ กับสาวหน่อยน้องภูครับ ผลงานก็ได้สองตัว เอฟซี นี่ครับ ตัวเหลืองๆ ที่เฮาให้เบิ่งกันล่ะ เอฟซี นี่หนึ่งตัวครับ นี่ ตัวนี้ตัวที่สองครับ นี่ ตัวนี้ตัวที่สอง นี่ครับ ตัวแรกครับ นี่ตัวเหลือง เอฟซี นี่หางเหลืองนี่ครับ กะได้สองตัวครับ
แต่กะอย่าลืมบอกเอฟซีนำเขียดกับอึ่งนั่นน่ะ อึ่งยางนั่นน่ะ
อันนั้นเก็บมาแต่ป่ายางครับ บ่เกี่ยวกับใส่เบ็ด เอฟซี
อึ่งยางกับเขียดน้อย
นี่ครับ ตัวมองอยู่นี่ กบสองตัว กะหมานอยู่ครับ พอป่น พออ่อม
เอ้า ว่ามันหมกฟักไปเลยติ
กะสำหรับไผที่เบิ่งคลิปแล้วนะครับ ถืกอกถืกใจนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเด้อ เอฟซี นี่ละกะที่สำคัญอย่าลืมกดรูปกระดิ่งครับ เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆ ยามผมอัพ มันก็สิได้เตือนไปหา เอฟซี แล้วก็พี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะ สำหรับช่วงไปยามเบ็ดก็คงสิจบไปส่ำนี้แหละครับ น้องภู มาสวัสดีลูก
สวัสดีครับ โอ้โห แม่ง ผมก็ตกใจแม่งข้ามอีกแล้ว